สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ ขออนุญาตนำท่านผู้ฟังทุกท่านมารับฟังเรื่องราวของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ที่ท่านได้นิมิตธรรมอยู่มาวันหนึ่ง เข้าใจว่าก่อนปีพุทธศักราช 2400 เล็กน้อย เวลาอาจจะไม่ได้ชัดเจน หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านได้ทำวัดเย็น และปฏิบัติกิจส่วนตัวจนเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นท่านก็เข้าจำวัด ท่านได้เกิดนิมิตไปว่า ฉันได้ดวงดาวที่มีแสงสว่างมาก3ดวง หลวงปู่ท่านรู้สึกว่าข้างๆกายท่านบรรยากาศดี รอบๆก็บรรยากาศดี ทันใดนั้นท่านก็ตกใจตื่น เมื่อท่านพิจารณาใคร่ครวญถึงนิมิตธรรมที่เกิดขึ้น ก็เกิดความเข้าใจว่าแก้วทั้ง3ดวงที่ท่านได้ฝันถึง ทั้ง3ดวงนั้นก็คือ พระไตรสรณคม พอท่านว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ก็เกิดอัศจรรย์ขึ้นในจิตท่าน พร้อมกับอาการปิติอย่างท่วมท้น ทั้งเกิดความรู้สึกลึกซึ้ง และมั่นใจว่าพระไตรสรณคมนี้เป็นรากแก้วของพระพุทธศาสนา ท่านจึงได้กำหนดเอามาเป็นคำบริกรรมภาวนาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านให้ความสำคัญอย่างมากในเรื่องของการปฏิบัติสมาธิและภาวนาศีล ท่านเคยกล่าวว่า ถ้าไม่เอาปฏิบัติให้เป็นเถ้าเสียดีกว่า ในสมัยก่อน เมื่อตอนศาลาปฏิบัติธรรม หน้ากุฏิของท่านยังสร้างไม่เสร็จนั้น ท่านก็ได้เมตตาให้ใช้ห้องส่วนตัวท่านที่ใช้จำวัด เป็นที่รับรองสานุศิษย์และผู้ที่สนใจที่จะเข้าปฏิบัติธรรม ซึ่งนับเป็นเมตตาอย่างสูงยิ่งค่ะ สำหรับผู้ที่ไปกราบนมัสการท่านบ่อยๆ หรือมีโอกาสได้ไปรับฟังท่านสนทนาธรรม ก็คงจะได้เห็นกุศโลบายในการสอนของท่าน ที่จะโน้มน้าวผู้ฟังให้วกเข้าสู่การปรับปรุงแก้ไขตนเอง ท่านเคยพูดว่า ครั้งหนึ่ง มีลูกศิษย์วิพากษ์วิจารณ์คนนั้นวิจารณ์คนนี้ให้ท่านฟัง ในเชิงว่ากล่าว หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านได้หยั่งคิดอยู่แล้วว่า เรื่องแบบนี้จะเป็นต้นเหตุของปัญหาและความยุ่งยาก แทนที่ท่านจะเอออไปตามเรื่องราว แต่ท่านก็มองแล้วว่าถ้าเอออไป เรื่องจะยิ่งบานปลายออกไปแน่นอน หลวงปู่ท่านก็ได้กล่าวปราบปรามว่า เรื่องของคนอื่น เราไปแก้ไขเขาไม่ได้ ที่แก้ไขได้คือตัวเรา แก้ข้างนอกเป็นเรื่องโลก แต่แก้ที่ตัวเราจะเป็นเรื่องของธรรม คำสอนของหลวงปู่ดู่จึงสรุปลงที่การใช้ชีวิตอย่างคนไม่ประมาท นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่จะต้องเป็นไปพร้อมๆกัน ก็คือความภาคเพียรที่ลงสู่ภาคปฏิบัตินั่นเอง ในมรรควิธีที่เป็นสาระแห่งชีวิตผู้ที่ไม่ประมาท ดังที่ท่านพูดย้ำเสมอๆว่า หมั่นทำเข้าไว้ หมั่นทำเข้าไว้ นอกจากเรื่องปฏิบัติของหลวงปู่จะเคร่งครัดแล้ว หลวงปู่ยังสอนให้เรามีความอดทน อดกลั้น หลวงปู่เป็นแบบอย่างของผู้ที่ไม่ถือตัว วางตัวเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ยกตนข่มผู้อื่น เมื่อครั้งที่สมเด็จพระพุทธจารย์ วัดสุทัศน์เทพวราราม หรือที่เราเรียกกันว่า ท่านเจ้าคุณเสงี่ยม ซึ่งมีอายุพรรษามากกว่าหลวงปู่ดู่ 1 พรรษา มานมัสการหลวงปู่ โดยยกย่องเป็นครูเป็นอาจารย์ แต่เมื่อท่านเจ้าคุณเสงี่ยมกราบหลวงปู่เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลวงปู่ท่านก็กราบตอบ เรียกว่าต่างองค์ต่างกราบซึ่งกันและกัน เป็นภาพที่พบเห็นได้ยากเหลือเกิน ในโลกที่ผู้คนทั้งหลายมีแต่จะเติบโตทางด้านทิฏฐิมานะ ความถือตัว ความอวดดี ความอวดเก่ง ยกตนข่มท่าน ปล่อยให้กิเลสหลงออกเรี่ยราด เที่ยวประกาศให้ผู้คนทั้งหลายได้รู้ว่าตนเป็นคนเก่ง เป็นคนดี โดยเจ้าตัวก็ไม่รู้ว่าถูกกิเลสขึ้นขี่คอแล้ว หลวงปู่ดู่ไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์การปฏิบัติธรรมของสำนักไหนๆในเชิงลบหลู่หรือว่าเปรียบเทียบ ท่านว่าคนดีน่ะเขาไม่ตีใคร ซึ่งลูกศิษย์ทั้งหลายได้ถือเป็นแบบอย่าง หลวงปู่ดู่เป็นพระที่พูดน้อยมาก ไม่มากโวหาร ท่านจะย้ำอยู่แต่ในเรื่องของการปฏิบัติธรรม และความไม่ประมาท เช่น ของดีอยู่ที่ตัวเราหมั่นทำเข้าไว้ ให้หมั่นดูจิต รักษาจิต อย่าลืมตัวตาย และให้หมั่นพิจารณาอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ท่านผู้ฟังคะ นี่คือนิมิตธรรมของหลวงปู่ดู่ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านนิมิตเห็นแก้วสามดวง ท่านก็ได้พิจารณาแล้วว่า แก้วทั้งสามดวงนั้น คือพระไตรสรณาคม และหลวงปู่ก็เชื่อแน่ว่าแก้วทั้งสามดวงนั้น เป็นรากแก้วของพระพุทธศาสนา ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ท่านก็กำหนดเอามาเป็นคำบริกรรมภาวนา หมั่นเพียรปฏิบัติธรรม และเป็นตัวอย่างให้กับลูกศิษย์ของท่านเสมอมา สวัสดีค่ะ